ก็ขอกราบสวัสดีทั้งสุภาพบุรุษและก็สุภาพสตรีเด็กน้อยคนแก่หรืออะไรก็ตามแต่ที่เข้ามาดูในคลิปนี้ก็ต้อง สวัสดีครับ แล้วก็ สวัสดีครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ผมมาเล่นเกม Roblox Map A Universal Time นะผมก็วันนี้ผมจะมาพาทำ Soft and Wet นะผมของผู้ใช้ Higashikata Josuke นะผมจากภาค 8 นะ เอาละ ไม่เจาะลึกแล้วกันพูดมากไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก็ เดี๋ยวผมขอยึดจาก ต้นไม้ต้นนี้เป็นหลักนะผมเพราะว่ามันเป็นจุดกึ่งกลางของแมปเนาะก็ไปกันเลยดีกว่า ก็ให้เรามาที่หลุมทรายตรงนี้นะครับหน้าที่มันเขียนว่า Danger เนี่ยก็เดินตามผมมาเลยนะรีบๆไปนะครับ เพราะว่าเลือดมันลด ชึบ ตรงนี้ก็มี Funny Valentine นะผมเผื่อใครจะมาตีนะครับนะ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในคลิปนี้นะผมก็ไม่ต้องไปตีนะครับนะ ก็แดดมานะครับนะ ชึบได้มาข้างหลังแล้วก็จะเจอต้น Locacaca ตรงนั้นนะครับนะเอาละนี่ก็คือที่ที่จะได้รับ Soft and Wet นะผมไม่ใช่สิต้องพูดว่าที่จะได้รับผล Locacaca นะผมก็ต้องต่อยมันไปอย่างเงี้ย อ่ะต่อยแบบนี้ไปเรื่อยนะครับผมจนกว่ามันจะตายนะก็ต้นนี้มันจะมีเลือดทั้งหมดอยู่ที่100,000นะผมก็เนี่ย AFK ตีไปเรื่อยนะผม จนกว่ามันจะตายนะก็มีด้วยกัน5ต้นแต่ว่ามันเกิดไวอยู่นะผมก็เปิด auto click ไว้ก็ได้นะผมก็เผื่อใครมีแบบว่าตัวที่มัน damage แรงๆนะครับนะ ส่วนโอกาส drop ผล Locacaca ก็โอกาส drop อยู่ที่ 10% นะผมค่อนข้างที่จะน้อยเลยอะนะครับผม อันนี้ผมขอรีตัวมานะผมเพราะว่ามันจะได้รีวิวง่ายๆเนาะ ก็สิ่งที่เราต้องมีนะผมก็ได้แก่ Killer Queen นะผม Killer Queen นี่หาจากการสุ่มนะผมการแบบว่าการประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะผมแล้วก็หาได้จากอุกกาบาตนะผมอุกกาบาตก็จะ drop พวก arrow นะผม นี่นะผม arrow ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับนะละเข้าเรื่องนะผม ก็ต้องมี Killer Queen นะผมจะใส่ skin ไม่ได้หรือก็ จะใส่ skin ก็ได้หรือว่าไม่ใส่ skin ก็ได้นะครับนะอันนี้ส่วนตัวผมใส่ skin นะ แล้วต่อไปแล้วก็ เอา ผล Locacaca มานะผม แล้วก็ใช้เลย แล้วก็จะได้ Soft and Wet มานะผม
ソフトウェット。
เอาละเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มสักครู่นะครับนะเดี๋ยวก็มารีวิวนะครับ เอาละผมตอนนี้ก็สู่ขั้นตอนรีวิวแล้วนะครับนะก็ฟาร์มก็ค่อนที่จะนานเลยนะครับนะเพราะว่าตัวนี้ใช้เลเวลถึง200แล้วนะถึงจะเก็บเลยถึงจะเก็บ skill ครบนะครับนะก็เดี๋ยวผมขอรีวิวแบบปิด stand ก่อนนะครับนะก็ M1 ตี4ครั้งนะครับนะก็ผมอัพ ability stat attack 200 ตันนะครับผมแล้วก็ใช้นิสัยเป็น assassin เนี่ยนะผม attack 10 มันก็จะแรงๆหน่อยนะครับนะเอาละ skill E ก็เป็นการสไลด์นะครับนะอันนี้อยู่ไกลๆบ้างนะ เป็นการลดแรงเสียดทานจากพื้นนะครับนะให้ตัวเองไหลๆไปนะครับ กดตัว R เฉยๆนะครับผม ก็เป็นการต่อยแล้วก็ถีบที่หลังนะครับนะก็น่าจะกระเด็นไกลอยู่ ก็จะกระเด็นไกลอยู่นะครับนะผมลืมไปนะผมเวลาเราใช้ skill R เนี่ยเดี๋ยวผมใช้ใหม่ ตัวละครมันจะลื่นนะผมเพราะว่าตัวเราได้ลดแรงเสียดทานจากตัวละครตัวนี้ไปนะผมแต่ว่า ลดแค่แป๊บเดียวนะครับนะเอาละต่อไป skill R ค้าง เป็นการพ่นฟองสบู่แล้วก็เสก Soft and Wet มา combo ต่อนะครับนะเดี๋ยวเอาใหม่ ประมาณนี้นะครับผมเอาละต่อไป skill T ก็ประมาณนั้นนะครับนะเป็นการเสกฟองสบู่มาระเบิด เอาละ skill Y เป็นการใช้ stand ไปต่อยแล้วก็มีฟองสบู่ขึ้นไปนะครับนะ เอาละ skill G เป็นการเสก stand มา combo นะครับนะ ทุบพื้นแล้วก็ ไม่ลื่นรู้สึกว่าจะไม่ลื่น เดี๋ยวผมขอ ข้ามไป skill V ก่อนนะครับนะเดี๋ยว Go Beyond เอาไว้ทีหลัง skill V เป็นการเคลื่อนที่นะผมเป็นการเสกฟองสบู่มารอบๆตัวเราแล้วก็เคลื่อนตัวเราไป ข้างหน้านะครับนะแล้วก็ค่อยๆลอยสูงขึ้นไปเอาละ skill ต่อไป Go Beyond ต้องมี Mastery 4ก่อนเอาละเดี๋ยวเรามาดูตอนเปิด stand บ้างดีกว่านะครับนะ M1 จริงๆมันสามารถกดเร็วๆได้นะผมแต่อันนี้เป็นการรีวิวนะผมเลยต้องกดช้าๆมันจะได้เห็นชัดๆนะครับ ลองกดเร็วดู ก็จะเร็วประมาณนี้นะครับนะเอาละ skill E Barrett ก็จะประมาณนี้นะครับเอาละสกิล R ปกติ Spin Kick ไหนดูซิลื่นไหมไม่ลื่นนะครับ เอาละสกิล R ค้าง อันนี้ก็ไม่ลื่นนะครับไม่เป็นไร เอาละสกิล T เป็นการยิงกระสุนฟองสบู่ไปข้างหน้านะครับกระสุนฟองสบู่ระเบิด ชึบ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะตอนใช้กับมันจะแรงมากเลยนะแต่นี่มันเป็น dummy นะผมเลยมันดูเหมือนจะไม่มี damage เอาละสกิล Y Bubble Arena ถ้ามีตัวอะไรไปอยู่ใกล้ๆตรงนี้หรือว่าไปแตะโดนมันก็จะระเบิดนะครับนะไม่ใช่ระเบิดสิมันจะไปออกมานะครับนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าโดนหมดน่าจะ damage มี100ขึ้นมั้งผมไม่แน่ใจนะ เอาละสกิล G เป็นท่าอันนี้นะผมเป็นท่า cutscene เทมากเทมากสกิล Go Beyond ก็น่าจะใช้ไม่ได้ จริงด้วยต้อง rank 4ก่อนนะครับนะ เอาละสกิล V ก็เหมือนกันนะครับนะ เหมือนกันเลย ก็ไม่ได้เร็วกว่าหรือช้ากว่านะครับนะ ก็เท่าเดิม เอาละผมเดี๋ยวเรามาดูระบบ rank นะครับผมว่ามันคืออะไรก็ให้เราเปิด ability มาแล้วก็จะเห็น mastery นะผมว่ามันขึ้น1 0อะไรเนี่ยมันก็จะประมาณนี้อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน ให้เราเปิด inventory นะผมอันนี้ต้องไปหานะ Spin Energy นะครับอันนี้ต้องไปหาเองนะหาจากไหนหาจากกล่องพวกนี้เลยนะครับเดี๋ยวต้องจัดการมันพวกนี้ก่อน นี่มันจะ drop ตามกล่องพวกนี้เลยนะครับนะ มันก็จะเป็น สีม่วงนะครับผมมันก็จะขึ้นว่า Spin Energy นะครับนะ มันก็จะประมาณนี้ เอาละมาเดี๋ยวใช้กันเลย ชึบอันนี้เราก็ได้ rank 1มาแล้วนะครับนะ แล้วเดี๋ยวผมก็ต้องไปหาเพิ่มนะครับเพราะว่าตอนนี้ผม ยังมีแค่อันเดียวอยู่นะครับผมต้องไปหาเพิ่มเอาละเดี๋ยวมาเจอกันตอนครบแล้วนะครับ ต้องมาแล้วมั้ง เฮ้ยโอเคมาแล้วชิ้นสุด
そして濡れている。
เอาละเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับนะเดี๋ยวก็เอาออกมา3ชิ้นนะครับนะแต่จริงๆก็4ชิ้นนะแต่ว่าเมื่อตอนต้นรีวิวผมกินไปแล้วไงไม่ใช่กินดิใช้ไปแล้วอันนึงนะครับนะก็ใช้เลยทีละอัน เรียบร้อยเท่านี้ก็ ครบแล้วแม็กแล้วนะครับนะมาเอาแล้วผมสำหรับการรีวิวสกิล Go Beyond นะครับผมก็รีบใช้กันเลยโอ้นี่ ก็มา ก็ สวัสดีเพื่อน ขอโทษนะเพื่อน เป็นระเบิดฟองสบู่ติดตามศัตรูนะครับนะ ก็ไหนขอดูเลื่อนหน่อยเพื่อน โอ้โห โอ้โห ทุกชมครับ ดู damage นั่นสิครับทุกชม
なんとかしなくてはならない。戻れ。
โอ้ อันนี้เขาเลเวล1เลเวล0บัดดี้นาย เราขอโทษนะ เราแค่รีวิวเฉย เฮ้ยใช้ Sticky Finger เลยโอ ตัวค่อนข้างจะดีนะครับนะสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับ สแตน เอาล่ะ ขอโทษนะเพื่อน ขอบใจมากที่เป็นตัว dummy ให้เรา That's good เอาละผมก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว Soft and Web นะครับผมก็ใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมสำหรับคลิปหน้าอาจจะเป็นการสอนทำ Wonder of You ก็ได้นะครับผมแต่ว่าเปลือกทรงแล้วก็ นั่นแหละครับผมก็ มันค่อนข้างที่จะทำยากมากเลยนะครับผม Wonder of You นี่ ก็ถ้าใครอยากให้ผมทำก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็ เจอกันนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูกันได้เลยนะครับนะ ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย